น้องส้มๆ มาอยู่ตวยลูก กั๋วอะหยัง น้องมาอาศัยอยู่ตวย เนี่ย หนูต้องฮักน้องนะ น้องมาอยู่ตวยลูก น้องมาอยู่ตวย น้องกั๋วเลยฮะ น้องกั๋วเลย น้องตั๋วนิดเดียว หนู น้องมาอยู่ตวยนะคะ มันต้อง บ่ต้องทำน้อง บ่ต้องรังแกน้อง บ่ต้องขู่น้องนะ น้องมาอาศัยอยู่ตวยค่ะ เนี่ย น้องน่าเอ็นดูนะ หนูต้องฮักน้องก่าลูก น้องส้มๆ เนาะ นอนตวยกั๋น อยู่ตวยกั๋นเนี่ยก่ะค่ะ กิ๋นตวยกั๋นเนี่ยก่ะ หนูนอนนี่หนูแห หนูจะไปขู่น้องนะลูก มาลูก ไว้ ไว้ น้องลูกน้อง น้องนอนตวย น้องนอนตวยบ่ได้ น้องอยู่ตวย หนูนี่นะ มีบุญ มีโชค ส้มส้ม ส้มส้มค่ะ หนู นี่ หนูก็อยู่เนี่ยกั๋นเนาะ นอนเตียงตวยกั๋นนะคะ คืนนี้นอนด้วยกั๋น เมื่อคืนก็นอนด้วยกั๋นเนาะ เรานอนด้วยกั๋นนะลูก มีบุญมีโชค นอนข้างบน โอ้ ไอ้แบงค์ไปลักกิ๋นข้าวละ ไปลักกิ๋นข้าวส้มๆ หนี หนี ฮ่า ดูอะหยังอะลูก น้องมาอยู่ตวย บ่ต้องกั๋ว นั่น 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 ห้ามกัดน้องเด็ดขาด อยู่ตวยกั๋นต้องฮักกั๋น กิ๋นข้าวหม้อเดียวกั๋น ถ้วยเดียวกั๋น เวลาคลุกคลุกคลุกหื้อหนูแล้วก็แบ่งกั๋นคนถ้วย คนถ้วย คนถ้วยอะ ถ้วยเดียวกั๋น หม้อเดียวกั๋น อยู่ตวยกั๋นต้องฮักกั๋นกา นะ เป๋นปี้เป๋นน้องกั๋น พี่น้องร่วมโลก อยู่ต้องฮักกั๋น นะ ส้มส้ม ส้มส้มก็กั๋วอ้ายเลยอะ เนาะ หนูกั๋วก่อลูก โอ๊ย ส้มส้ม ส้มส้มจ้า คืนนี้เรานอนด้วยกัน เนาะ โอเคไหมคะ เราอยู่ด้วยกันเนาะ ไอ้มีบุญ มีโชค ไอ้มีโชค น้องมีบุญ นอนตังบนเนาะ ส้มส้มจะนอนตังลุ่มเนาะ อ๋อ ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์กลับมาแล้ว ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์จะนอนนี่ นั่น สี่ปี้น้องเนาะ สี่ปี้น้องร่วมโลก นี่ไอ้แบงค์ มีบุญ อันนี้มีบุญ อันนี้มีโชค นั่น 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 อยู่ตวยกั๋นต้องฮักกั๋นกาค่ะ นะ ส้มส้มไปไหนคะ ส้มส้มนอนเนี่ยกะลูก ส้มส้มกั๋วกา เนาะ โอ๊ย หนูหาวลูก นี่ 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 เล่นกล้อง หนูเล่นกล้อง หนูเล่นกล้อง นี่ ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์นอนนี่ คืนนี้นะ สี่พี่น้องร่วมโลก นอนเตียงเดียวกั๋นนะคะ นะ หนูต้องฮักกั๋น ห้ามกัดกั๋น อยู่ด้วยกั๋นต้องรักกั๋นนะ มีบุญ มีโชค นี่ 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 โอ้ ต๋อนนี้เตี้ยงคืน เตี้ยงเกิ่งละ เนาะ FC สวัสดีนะคะ กู๊ดไนท์กั๋นกู้คนนะคะ นะคะ ให้มีโชค มีบุญ ส้มๆ โอ้ย ส้มๆ เล่นแว่นต๋า <laughs> ส้มๆ เล่นแว่นต๋า ส้มๆ เป๋นแมวสัก 2 เดือนกว่าเนาะ ยังเป๋นละอ่อนอยู่ เลยชอบเล่น จ๊ะเอ๋ อัน ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ก็ผ่อส้มๆ ไป นอนกั๋นเนาะ เตี้ยงเกิ่งกั๋นละ โอ้ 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 น้อง น้อง ปุดหมด จะไปข่วนหนังอั้นก่ะ ปุดหมดอะก่ะ ผ้าจะฉีกนั่น น้อง โอ๊ย โอ๊ย มีโชค ส้มๆ เจ็บลูก เจ็บ เจ็บ หนูเล่นแล้วบ่เก็บเล็บอะ โอเคนะคะ กู๊ดไนท์นะคะ ไอ้แบงค์ กู๊ดไนท์นะครับ นะครับ ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ง่วงนอนละ มีโชค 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 มีบุญ สองปี้น้องสองสีนี่จะฮักกั๋น อยู่กั๋นได้ เข้ากั๋นได้ โอเค นั่น นั่น เล่นแว่นต๋าละ โอ๊ย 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 เริ่มออกอาก๋านละ ส้มๆ เริ่มออกอาก๋านแล้ว ความซนเริ่มมาละ กู๊ดไนท์นะคะ เอาส้มๆ กู๊ดไนท์กั๋นเนาะ โอเค ไป หลับ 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 หลับกั๋นเนาะ